สบายดีเด้อพี่น้องทุกคนเด้อ
อืม
มาเว้าเรื่องชี้แจงเรื่องนะก่อน
สบายดีพี่น้องสิมาเว้านะ อืม
มาเว้าเรื่องอันเฮ็ดสะพานเด้อพี่น้องเด้อมีอันเพิ่นคอมเมนต์มาหลายให้แม่น้อยกับแม่จอยว่าขอขอได้ขอเอาเนาะว่าซี่
อืม เออ เรื่องอันเฮาก็บ่ได้ว่า ขอแน่ขอแน่ อันนี้แบบว่าน้ำใจคนที่อยากทำบุญอยากเป็นแบบ
เฮาซัก เฮาบ่ได้ขอเอามาเข้าถุงเฮาว่าซี่ซะ
อืม บ่ได้มาขอมาเข้ากระเป๋าเว้าหมดซะ
เอออันนี้ฮะเฮาสักส่วนผู้ที่ว่าเพิ่นอยากทำบุญ
คันอืม คันผู้ใดว่ามีใจศรัทธา
มี เออเออเออมีใจศรัทธาอยาก
เออ อยากทำบุญบ่ให้คนเฮ็ดครัวให้คนข้ามคนไตถ้าว่าซั่นเขาเฮ็ดครัวอันวังหนึ่งนี่ได้พันเพียกาหันเด้เขาก็ยังบ่ได้เอาเข้าถงเรือเขายังเอาเข้าวัดพู้นน่ะ
เฮ็ดครัวให้คนข้ามเออ ให้คนเที่ยว แม่น
เสียว อันนี้หันเข้าใจผิดละเด้อครัวน่ะมันบ่ได้น้อยมันบ่ได้ใหญ่ครัวนี่น่ะ
อัน
อืมประมาณอันงบประมาณมันก็คันว่าอีก20,000บาทมันก็แล้วดอกครัวหั้นน่ะ
เศร้าทอ
มันบ่พอสิหังสิรวยดอกคันเอาเข้าธงก็ได้น่ะ
แม่น
เออ มึงว่าพาพ่อหังบ่
เฮาบ่ได้ขอเอาเข้าถงเด้อ
ครัวทั้งครัวใด
ข้อยกับแม่จอยข้อยบ่ได้ขอเงินเอาเข้าถงส่วนตัวผู้ใจบุญใจดีเพิ่นอยากเฮ็ดทางให้คนข้ามมีใจศรัทธาเฮ็ดเฮ็ดสะพานให้คนเที่ยวคนข้ามเด้อพี่น้องเด้อเขาจังอ่านบ่ได้ลุยน้ำบ่แม่นว่าข้อยนี่ขอแหน่เด้อเงิน
เออ อืม
ขอแหน่โอนข้อยแหน่ข้อยบ่ได้ขอเงินในแบบนั้นข้อยอันอันนี้ข้อยบอกข่าวเนาะข้อยบอกข่าวบุญว่าซี่ซะ
ให้ ให้ผู้นี้เด้อเออให้เจ้าเด้อนี่แม่นเอา
เออแม่น เออแม่นถ้าเพิ่นให้เพิ่นระบุมา
เออค่อยนี่อันนี้ให้ซื้อทรายซื้อหินเด้อค่อยซื้อค่อยบ่ได้เอาเมียนดอก เงินนี่นะ
เพิ่นให้ซื้อท่อเด้วังนั้นเลยได้เฮาก็ซื้อได้ท่อกะ
เงินที่ทำบุญเออเงินที่ทำบุญทำทานนี่นะ
ไผสิเอามาเข้าถุงเอง
เงินเหือแห้งโซสิหาได้บ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ยไผก็อยากทำบุญไผก็อยากได้บุญเขาเจ้าให้เนาะ
ย่านว่ามีผู้ให้อันอยาก
อืมผู้ใด
อยากทำบุญนำเฮาว่าซี่ซะ
เออ ผู้ใดอยากอันเป็นสะพาน
ทำบุญทุนคนอื่นเพิ่นเว้าใส่เฮาสิเลย
นำแม่จ้อยเออ
แม่นอยู่ทุนคนอื่นก็ไปเฮ็ดโมนำเฮ็ดนำก็แม่นบุญเพิ่นเด้อบ่แม่นบุญข่อยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ได้บุญ
เออ อืม เอ้ยคันใจ อืม
เออ
ใจศรัทธาแล้วคันว่าให้คนแล้วก็คันอยากทำแล้วก็บ่เว้าหยังก็ได้บุญเอ้ยเสี่ยวเอ้ย
แม่น
อันนี้คันว่าโตเองบ่ทำยังมาเว้าให้หมู่อยู่แฮ่ง
โอ้ยแม่นโอ้โหย
แฮ่งบาปแฮ่งบาป
เออแฮงสุดยอดแหละ
อันนี้คันว่า
บ่อยากทำแล้วบ่ต้องมาเว้าให้หมู่ดอกว่า
ขนาดว่าคนเฮาทั้งให้เงินทั้งเว้านี่ก็ยังบาป
อืม
ทั้งอันนั้นได้ไม่เสี่ยว
แม่น
คันว่าไปวัดมามาฮอดเพิ่นมาด่าซะได้บาปแล้วเดะ
ได้บาปเลยเด้
อันนี้แหละ
เออ มันบ่ได้ซะบุญ
เขาฮ้องว่าว่าคันเฮามีเงินเฮาสิบ่เอาเอานำไผเลยเฮาสิเฮ็ดเองซะ
เออแป๊บนึงเด้อแม่นคันมี
สูบน้อยลมบ่แห้งคือเว้าหั้นแหละแม่จ้อยนะคันแม่จ้อยมีนะบ่บ่บ่อันนั้นอีกบ่นบมือใส่ไผอีกสาธุ
แม่น
แม่จ้อยสิขอเฮ็ดผู้เดียวครัวนี่นะเพราะว่ามันเป็นทุกข์เป็นยากผู้หนึ่งว่าแม่จ้อยก็อยากเฮ็ดบุญแน่แม่จ้อยบ่มีแต่ว่ามีมีน้ำใจมีมีหัวใจเนี่ยถึงบ้านเฮ็ดบุญเราต้องได้เฮ็ดว่าซั่นซะมันถึงข้าวแล้วเจียวเอ้ยตะกี้หันอยาก
มันได้ลุยน้ำหลายเนาะ
อยากหังอยากรวยจังสิทำบุญเฮาขึ้นน่ะ อันเดียวนี้หัน
เฮาเฒ่าแล้ว
มันฮอดมือแล้ว คือสิแม่นเพิ่นบอกให้ทำบุญแล้วว่าซั่นซะฮอดมือแล้วยังว่าใจมันอยากเฮ็ดเดี๋ยวนี้น่ะบ่มีก็อยากเฮ็ด เสี่ยวเอ้ยมีน้อยเฮาก็เฮ็ดตามน้อย
แม่นแม่นแม่น
เออ อันนี้คันมีหลายแฮงบ่เอาน้ำไผเลยสิเฮ็ดเองโลด
เฮ็ดผู้เดียวเนาะ
เฮ็ดผู้เดียวโลดบ่ได้เอาน้ำไผอีก
เออแม่น อันนี้ก็เพราะว่าบ่มีนี่แล้วเนาะ
เพราะว่า บ่มีขนาดเฮือนก็ยังแม่นอันเอื้อยเพิ่นมาเฮ็ดให้พี่น้องใจดีเพิ่นให้เฮ็ดให้ผู้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเฮ็ดให้เฮือนแม่จ้อยก็ได้
เลยจังอยากให้
แต่ว่ามันถึงบ้านถึงข้าว
อันก็สาธุกับเพิ่น
เออก็สาธุน้ำเพิ่นได้ห่มได้เงาเอ้ยเอ้ย
ว่าเฮามาขอมาขอมันขอนั่งขอมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อข้อยชวนเพิ่นมาเฮ็ดเฮ็ดครัวข้ามห้วยให้คนท่องคนเที่ยวเฮ็ดสะพานให้ให้มันได้บุญนำกัน
ยังบ่ได้ลืม อืม เรื่องเฮ็ดครัวนั่นเฮาก็แจ้งหมดได้ บ้านเมืองเพิ่นฮู้หมดได้อันเรื่องเฮ็ดครัวนี่นะเพิ่นก็เออฮู้จักพอบ้านก็ฮู้จักเบิ่งนำเด้อแม่จอยก็บอกเบิ่งนำเด้อสิแนวใดสิเป็นครัว
เออ รู้จักหมดแล้วว่า อืม เออ เออ
เพิ่นก็ว่าเฮ็ดโลดคันคันคนมีเออหัวคิดปัญญาเฮ็ดหยังละเฮ็ดโลดคันเฮ็ดใดน่ะเพิ่นแฮ่งดีใจสนับสนุนนำเออคันไทบ้านไทเมืองแล้วคิดว่าชาวไร่ชาวนาเฮาบ่อยากวุ่นวายทุกคนสู้บ่มี
คนเที่ยวหลายเนาะ อันคันให้ชาวบ้านเขาออกเขาก็บ่ได้ออกเขาก็ทุกข์ยาก
เงินเศรษฐกิจทุกมื้อนี่มันก็หายาก เนาะผู้เพิ่นเออมีเถื่อนี่ผู้เพิ่นทางเพิ่นมีเงินเรือธงเรือไทย ผู้เพิ่นอยากทำบุญ ก็เลยห้องคอไปหันจังสันนะเชียว
อืมแม่น
อันนี้ก็บ่ได้บังคับคันว่าสิซอยเออ
พอใจเฮ็ดก็เฮ็ดบ่พอใจแล้วก็อย่าเฮาก็รอในนั้นแหละเนาะอะ
เออพอใจอยากซอยปูนเป่าหนึ่งเอออยากซอยซอบหนึ่งบ่ก็
ได้
ก็ได้บ่แม่นว่าเอออยากซอย10,000เด้อก็ได้5บาทเด้อ10บาทเด้อก็ได้
เออ แม่น
ตามศรัทธาอันนี้บ่แม่นว่าบักเล็กบักค้าง แม่นบ่เชียว
ถูกต้องถูกต้องเสี่ยวจ้อยเว้าถูก
บ่แม่นว่าเออให้ได้เท่านั้นเด้อให้ได้เท่านี้เด้อบ่ได้บังคับผู้ใดพี่น้องเอ้ย
ไผพอใจก็มาเฮ็ดนำไผบ่พอใจก็เบียนนั่นเบียมาว่าซะเนาะบุญก็ยังบ่เฮ็ดก็ยัง
ห้อง เออ สมมุติ อืม แม่น
ยังสิว่าให้เฮาอีกเนาะ
เฮาเฮาเว้าเพื่อคนอยากทำบุญ พี่น้องเอ้ยเว้าหมดซะเว้าเพื่อคนอยากทำบุญอยากสร้างบารมีอยากสร้างบุญเป็นสะพานที่ไปสวรรค์ตายไปพ่อได้มีขัวไต
แม่น แม่นแม่นโอ้เฮ็ดครัวให้คนเที่ยวแม่นแหละแม่นแหละ
เสียวเว้าหมดซะ เออพ่อได้ให้ว่า โอ้
อืม
อีนี่มันอยู่ยังเป็นคนอยู่มันยังมีความดีเนาะ
อา แม่น
ตายไปผู้เพิ่นมาถาม
มันเฮ็ด มันเฮ็ดครัวไว้นี่เนาะมีรายชื่อ
เออ มันเออมันยังมีครัวได้นี่
หลังจากแล้วเวียกแล้วงานแล้วเราก็สิ
บ่ได้ลอยซะน้ำเสียวเออ
อ่านรายชื่อคนเด้อพี่น้องเราสิอ่านรายชื่อเพิ่นไผแหน่ออก
อืม แนวนั้น ก็สิเว้านี่นะ
ไผแหน่ร่วมทำบุญนำเราก็สิ
แม่น
อ่านรายชื่อนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยว่าซี้ซะเนาะ
เออ ก็ว่า
เออ
เฮ้ยเสี่ยว อันนี้บ่เชื่อก็เป็นตาเชื่อช่วงเฮาช่วงเฮาเป็นนะเฮาพันได้พันมาเพิ่นให้ไปปีนขึ้นผาเพิ่นให้เลือกว่าทางใดเป็นบะทางบุญ
อืม
ทางใดเป็นทางดี
อืม
ทางสวรรค์ทางนรก
อืม
สาธุเด้อแม่จ้อยบ่ได้เว้าแม่จ้อยพันแท้ตัวนี้นะ
อืม
ให้เลือกมีคนยามอีกเฮาก็ไปเลือกเชียว
อืม
โอ้บ่ไปแล้วบ่อนหันมีแต่คนแทงกัน
เออ
บ่ลงแม่จ้อยน่ะ วันนี้เจ้าสิขึ้นได้บ่ว่ามีน้ำตกตาดลงมาอีกเชียว
อืม
ขึ้นบ่ได้ก็สิปองขึ้น
อืม
แม่จ้อยจนเว้าในนี่ได้เรียนคิวกันได้ โอ้ว่ามันขึ้นได้เสยเฮาขึ้นได้เสย
อืมอืม
ขึ้นปีนขึ้นน้ำพาหินอันนั้นน่ะ ปีนแล้วมันมีข้านอยู่เทิงเทิงผาหั่นน่ะ
อืม อืม
มันมีคือข้านเฮือนนี่ อันนี้เว้าแจ้งเด้อแม่จ้อยพันอันนี้คันบ่พันบ่ฮู้เว้าดอก
อืมอืมอืม อืม
มีข้านคือข้านเฮือนนี่ แล้วเป็นขี้เมฆหมอก
อืม
ให้ใต้นี่บ่ไปสวรรค์ว่าซั่นใต้นี่แหล้วเพิ่นว่า
ใส่ครัวนั้นแม่นบ่
ใต้ใต้ข้านคือข้านเฮือนนี่มันเป็นครัวแม่นบ่บัดนี้
เออ เออเออสะพานนั่นแหละเป็นสะพานอืม
เออเป็นสะพานบัดนี้โอ้ยไตแล้วก็สิตกแล้วบัดนี้จับอันบ่มีอันจับอีก
อืม
โอ้ยบัดนี้แม่จ้อยหันได้ได้ขึ้นอันนี้ได้ขึ้นเห็นบ่จิตใจแม่จ้อยจะมาอยากทำบุญบ่มีก็อยากทำ
เออเฮ็ดครัวเฮ็ดสะเฮ็ดสะพานให้คนเที่ยวพี่น้องเอ้ย
เอออยากเฮ็ด อืมอยากเฮ็ดแต่ว่า
บ่แม่นเฮาสิมาขอเด้อขอเงินเข้าถุงข่อยเด้อมันบ่แม่นเด้อ
สมมุติว่า
มันสิขอเงินเข้าครอบเข้าครัวเฮาอันนี้นะมันบ่แม่น
เออสมมุติว่า สมมุติว่าเพิ่นเพิ่นช่วยเรือ
เฮาชวนเพิ่นผู้เออ
เกินไปเนาะถ้าว่าเรือเฮ็ดครัว อันนี้เว้าเพื่อไว้เด้อถ้าเรือเฮ็ดครัวแม่จ้อยสิขอเขาไปเออ
อืม ถ้าว่า มีคนซอยถ้าว่ามีคน
ถ้ามีคนซอยครัวนี่นะถ้าว่าเงินเรือบ่หมดซะถ้าว่ามีเงินเรือแม่จ้อยนี่สิขอไปเสนอ ไปไปทำบุญอยู่วัดต่อแล้วก็ไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้พวกอันเด็กน้อย
ทำบุญอยู่วัดต่อ เออ
ที่ว่าด้อยพัฒนาที่ว่าแบบพ่อแม่เขาก็คือว่าหั้นแหละคือเพิ่นคือเฮาหั้นแหละเนาะยามคนทุกข์คนยากคือกันหั้นแหละเบิ่งกันช่วยเหลือกันมีน้ำใจให้กันเท่านั้นแม่จ้อยหั่นน่ะ
เออ โรงเรียนเออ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  เออ
แบ่งปันน้ำใจเขาห้องหั่นน่ะแต่ว่าเฮา
เฮาชวนเฉพาะคนใจบุญนะเฮา
เออบ่เหลือหยังก็อย่าเพราะว่าเฮาได้เฮ็ดแล้วเฮาก็ส่วงใจเสี่ยวเฮาได้ทำแล้วเฮาก็ส่วงใจได้อือนั่นนั่นนะแม่จ้อยตามแนวคิดแม่จ้อยแม่จ้อยคิดแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่จ้อยบ่คิดว่าเออเอาของบุญนะมาเป็นของส่วนตัวเราเอามาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านนะบ่บ่มีตัวนั้นเด้อขอขอสาบานโตตะเวนนี่ก็ได้คันว่าให้แม่จ้อยเด้ออันนี้ค่าแห้งแม่จ้อยเด้อแล้วแม่ขอบหมกขอบใจล่วงหน้า
แม่นแม่นแม่น
เออคันผู้ใดเว้าแนวนี้น่ะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆแม่จ้อยเอาคันเว้าแบบนี้น่ะ อันนี้เอาใจให้ตัวนี้น่ะเออแล้วแม่จ้อยเอาขอบคุญขอบคุณน้ำผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอันนี้นี่นะเนาะเฮาขอบใจดวงหน้าเด้อก็ว่าแม่นเพิ่นว่าเอออันนี้น่ะไปซื้อหินซื้อทรายเด้อแม่จ้อยละเฮ็ดแนวนั้นน่ะแม่จ้อยบ่ได้เป็นคนแนวนั้นดอกแม่จ้อยก็เคยทุกข์เคยยากมาอืมแนวนั้นแหละ
อันนี้เพิ่นเนาะ เว้าให้เพิ่น ฟังและอธิบายเพิ่นฟังกันแล้วว่าเฮาบ่ได้มาขอเข้าถุงเฮา
แนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าเฮ็ด
บ่แม่นเฮาสิมาชวนขอเข้าถุงเข้าไถ่เฮา
อยากได้ละขอเอาอันบ่แม่น
เออ เออมันบ่แม่นว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังบ่เฮาก็ทำมาหากินของเฮาไปนี่แหล้วเฮือนกันเออ
ตามศรัทธา อืม ตามศรัทธาอันนี้ก็สิขอเว้าเรื่อง
สัตว์ส่วน เออเอา
สิขอเว้าเรื่องเงินเออหมอนเด้ออันนี้เด้อ
อืม
กระเทินเราเอาลงเนาะเราก็เอาลงเนาะเราเอาลงโซเชียลอันนี้เรื่องเงินเออหมอนหันแม่จ้อยตะกี้หันได้ยืมอลีได้ยืมแล้วแม่จ้อยก็มาใส่มาใส่เอามาให้อยู่เตียงพันบาทเสี่ยวหน่อยแน่ยางไปนำมื้อนั้นแล้วเราบ่ลึกบ่จื้อเอง
เราลืมบ่
เงินพันบาทนั้นเราก็ว่าเราบ่ได้รับบัดนี้ เออ แล้วบัดนี้เราแม่จ้อยโอนให้อีกบัดนี้ยอดโอนมันมีถ้ามีแล้วว่าบ่ได้โอนแม่จ้อยเอาตัวโอนให้เบิ่งละบัดนี้แม่จ้อยก็โอนให้แล้วเงินนั้นให้หมดแล้ว แต่ว่าเราว่ายังยังก็แม่จ้อยก็สิใช้เพราะว่าเราเราบ่ยอมเด้เราก็แม่จ้อยสิใช้เราว่าแม่จ้อยยังทางอยู่แม่จ้อยก็สิใช้แม่นเราว่าเซียว เงินโซสิหาได้พันบาทแม่จ้อยก็โอนให้เราแล้ว เราบ่จื้อเองเราแม่จ้อยก็เอามาให้เราอยู่ฮอดเฮือนอีกเราก็บ่จื้อเองตัวนี้น่ะ เออแล้วก็เออ
ลืมเนาะอย่าแล้ว
เราลืม เราลืมเราก็ย่าเราว่าเราบ่ให้เด้เราว่าเราบ่ให้เราก็จำเป็น
อ่า เข้าใจผิดกัน
แม่จ้อยเออแม่จ้อยสิให้เออแต่เดี๋ยวนี้แม่จ้อยยังบ่มีแหล้วเพราะว่าเอาให้หมดแล้วเด้คิดว่ามันสิแล้ว แล้วบัดนี้เพิ่นว่าบ่แล้วบ่แล้วก็แม่จ้อยก็สิเอาให้อีกเฮ็ดแนวใดซะเนาะเสี่ยวแม่จ้อยได้เงินแล้วก็แม่จ้อยสิให้บัดนี้น่ะสิให้ถ่ายคลิปบัดนี้น่ะโพดว่าง่ายว่าให้แล้วก็แล้วไป
เอาเนาะไปสิฮู้เนาะเฮาก็
เออน้องก็คนซื้อบัดนี้อะแม่จ้อยก็คนซื้อ
คนฮักคนแพงกันเนาะ
เออก็คนมาอยู่นำกัน เคยกิน เคยอยู่นำกัน เคยแนวนี้แหละ ไปมาหาสู่กันแม่จ้อยคันเว้าแล้วมันสิแนมหน้ากันบ่ติด เออ เราก็เลยว่ากระเทินเพิ่นเอาแม่จ้อยลงโซเชียลแล้วเว้านั่นนี่ว่าบ่ใช้หนี้ใช้สินเขาคอมเมนต์มาบอกว่าอั่นเอาเงินไปให้อมรเด้อห้อยเงินหยังวะก็เลยแล่นมาเงินอันเสี่ยวน้อยและมื้อนี้หันเงินหยังอีก คือว่าโอนให้หมดแล้ว แล้วก็เอามาให้อยู่เตียงอีกบัดนี้ ยังเงินหยังบัดนี้มาถามละเอียดมื้อนี้หันมาถามละเอียดแล้วก็เพิ่นก็ว่าปฏิเสธบัดนี้ปฏิเสธว่าบ่ได้รับเงินว่าซั่นอืมบ่ได้รับแล้วก็ยังสิถามสาวอ้นอีกบัดนี้
จะวนมาก่อนแล้วจังถามอีกเด้อเจ้าน้อยล่ะเรามาถามรายละเอียด
อืม อืมถามแล้วโตก็เป็นผู้เว้าเลยเฮาก็ให้ตบเจือ
ก็ถามนำกันนี่แหล้วก็เห็นนำกันอยู่
เงินใบพันเนี่ยให้ตบเจือ
เที่ยวแรกเด้
เออเที่ยวแรกหั่นแล้วก็เฮ็ดแนวได้สัตว์
เที่ยวเที่ยวแรกให้เงินสดเที่ยวที่สองเงินโอน
แล้วเพราะว่าว่าบ่ให้บ่ให้ บ่ให้นะได้ จนเอามาให้ จนบ่ได้กินหยังแม่จ้อยบ่มีก็จนบ่ได้กินหยังก็เคี้ยวแหลนเอามาให้บ้านนั้นว่าบ่ได้รับเฮ็ดแนวได้สั่นแนวเพิ่นว่ายังเด้สั่นอันนี้ได้เรื่องมันเป็นแบบนี้แหละบ่แม่นว่าแม่จ้อยเออเป็นหนี้แล้วบ่
เรื่องซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อชี้แจง
อืม นี่แหละ อืมแม่จ้อยก็
อธิบายสองเรื่องพี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นก็คาใจทางนั้นก็ลืม
แม่จ้อยบ่อยากเว้า
ทางนี้ก็ ว่านั่นแล้วทางนี้ก็ลืม
เพราะว่าช่วงนี้แม่จ้อยมันเป็นคนทำบุญแน่หั้นน่ะบ่อยากเว้าหลายพี่น้องเอ้ยอันแม่จ้อยมีเนี่ยแม่จ้อยสิสร้างหมดวัดวันใดบ่ดีประตูโค้งแม่จ้อยสิไปซื้อพุ่นแหละเนาะเฮ้ย
อืมบ่มีเงิน
ใจนี่นะใจอยากเฮ็ดบุญหลายกว่าใจคุมื้อนี่ค่ะ
โอ้ย
อืม ลูก
เรื่องสะพานนี่แหละนี่เว้าให้
เออเฮาก็เป็นห่วง
เว้าให้สุ เว้าให้ซุมเฮาหลายๆได้นั่น
ขนาดลูกเฮาก็เป็นเดะลูกก็เฮาก็เป็นประสาท
เรื่องสะพานนี่บ่สมควรมาเว้าให้เฮาได้บ่แม่นเว้าแต่เฮาบ่ได้ขอเงินเขาถุงเฮาได้
อืม เป็นสะพานเด้ออันนี้เด้อบ่แม่นว่าสิมาขอเงิน
เออเฮาเฮาชวนผู้คนมา
อันเข้าธงตัวเอง
เออ
สะพานผู้ใดพอใจเออ
บ่แม่นว่าสินั่งแบมือขอได้ผู้ใดพอใจเฮ็ดก็เฮ็ดผู้ใดบ่พอใจเฮ็ดก็
อืมบ่พอใจให้แล้วก็บ่ให้บ่พอใจ
บ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้ว่าว่าใดได้บ่แม่นสิไปบีบบังคับเอาเงินคนใดพี่น้อง
ทำก็บ่ทำอืม
เฮ็ดครัวให้คนข้ามได้พี่น้องเออ
เออ เฮ็ดครัวน้อยบ่แม่นครัวใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยมันเก่าก็เก่าถอเฮ็ดเอาถอใส่ดอก
เออ เออ เอาท่อใส่แล้วก็มาก่อมาเทกันเปื้อนใส่พอให้น้ำมันไหลผ่านแล้วคนก็ได้เที่ยว
เออพอได้เทกันเปื้อนซื่อๆก็เบิ่งนำกันเออ ราคาสินค้าอยู่นี้ถ้าว่าโอนมา
ว่าซี่ซะบ่แม่นเฮาบัดบันเออ
เออ ถ้าว่าโอนมาเท่าใดน่ะคันบ่ได้ล่ะจั่งค่อยอันนั้น
เอาโอน สิเออคันเฮา
สมมุติว่าโอนมาให้ทรายค่าทรายเด้อ
เออเฮาบ่เฮ็ดไคแหน่เนาะเฮาบ่เฮ็ด
รถเท่าใดทั้งคุณก็สิรู้ดีดอกเฮ้ยเสี่ยว
เออนี่นะทรายนี่ใกล้นี่เฮาไปซื้อทรายเฮาก็สิถ่ายเลยถ่ายให้เห็นว่า
หินเท่าใดเออ ไปซื้อมาเฮ็ดเออแล้วก็เห็นนำกัน
ทรายรถเท่าใดแห่รถเท่านาอันดินซีมังโตนเท่าใดแม่นละว่าดินบล็อกค้อนเท่าใดเฮาก็สิถ่ายหมดให้เบิ่งหมดนำ
อืม อืม แม่น
FC เนาะเฮาเอามาเฮ็ดครัวให้คนข้ามเฮ็ดสะพานให้คนเที่ยวบ่บ่แม่นเฮาสิมาขอเงินเข้าถุงเฮาว่าซี่ซะ เออ
อันนี้คันบ่ลำบากแรงล่ะแม่จ้อยก็บ่ได้เฮ็ดดอก
ผู้ บ่
มันลำบากแรงรถจักรก็เททุกปีว่าซั่นซะ
ลุยน้ำเด้
ฉันได้แปลงทุกปี เพราะว่าแม่จ้อยพัดไปนวดบัดนี้หั้นนะ
เอาไปเสียบดิพวก
เออ ไปนวดบัดนี้ลูกค้าโทรมาพัดว่าน้ำท่วมทางพัดไปบ่ได้หั้นนะพี่น้องคันสิย่างมันพัดไกลหั้นนะพี่น้องเอ้ยเอาปัญหาเช้ากินค่ำหาเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้บาดนี้
เมื่อยนำเนาะ แม่น
มันพันยากบัดนี้พี่น้องเออ
บ่แม่นหาเช้ากินค่ำหาเช้ากินเช้า
เออเออ หาเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้ว่าซั่นซะ
หาแลงกินแลง เออ
แล้วมันเลยจำเป็นหั้นแหล้วพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใด
ไปบีบให้เขาแล้วก็อันนั้นโลดบีบไปนวด
เออไปบีบให้หมู่เพื่อนก็เฮาก็เฒ่าแล้วแม่จ้อยก็เฒ่าแล้วเฮ้ยเสียเอ้ย
แห้งตัวเองก็จนบ่
แฮงก็บ่สิบ่มีแล้วนวดพวกนี้น่ะ
บ่มีแหละ เอาเว้าซำนี้เนาะหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาแก้นั่นแหละ
เฮาจำเป็นเฮา เฮาสู้ซนสู้ชีวิต
อ่า
เพื่อได้กินซื้อมื้อซื้อวันไปหั้นนะพี่น้องเอ้ยตื่นมาต้องได้ไปมื้อนี้หั้นคันบ่โทรมาเว้า
เราเนาะพี่น้องเนาะเอาลาไปก็เด้อคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปใหม่จ้า
ดีละ อืมขอลาเด้อพี่น้องเอ้ย.